รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับมาพบกับเหล่าพิธีกรสุดซ่าและเด็กน้อยสุดแสบในวาไรตี้เกมโชว์สำหรับเด็กและครอบครัว จับเด็กใส่กระด้งทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ 4 โมงเย็นเหมือนเช่นเคย และแน่นอนว่าอีก1ชั่วโมงต่อจากนี้ น้องๆ หนูๆ เตรียมความพร้อมให้ดี เพราะเราจะสนุกไปพร้อมๆกัน และเป็นประจำสำหรับ 3 พิธีกรที่จะมาให้เด็กๆแกล้ง <laughs> โอ้ย น่าสงสารจริงๆนะครับเนี่ยยังเป็นพี่โกะพี่กินและพี่บอลเหมือนเช่นเคย แต่วันนี้จะสนุกตื่นเต้นเร้าใจหรืออลหม่านกันแค่ไหน เอาเป็นว่าไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่คือวาไรตี้เกมโชว์สำหรับเด็กและครอบครัว
ครับ
ที่ได้ทั้งสาระและก็ความบันเทิง
พบกันทุกวันเสาร์เวลา 4 โมงทางไทยรัฐทีวีที่นี่ที่เดียว เพราะนี่คือรายการจับเด็กใส่กระด้
จับเด็กใส่กระด้
ง
งจับใส่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์
วันเสาร์
วันเสาร์
วันอาทิตย์ไปดูใครจะบ้าหรือไงคุณโอ้ยอย่างนี้ต้องต่อยแล้ว
อยากรู้ไงว่าเขาดูจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ทุกวันเสาร์เวลา 4 โมง
ครับผม
ครับผม
ทางไทยรัฐทีวีนะครับส่วนน้องๆที่อยากจะสมัครเข้ามานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับก็สามารถเข้าไปใน
ใช่แล้วครับ ยังไงครับผม
Google ของพวกเรานะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าจับเด็กใส่กระด้งนะครับก็จะขึ้นมาเลยนะครับแฟนเพจจับเด็กใส่กระด้งนะครับ
ครับ ครับ
หรือใน Instagram ของพวกเราก็คือ
หรือใน JABDK
JABDEK จับเด็ก
จับเด็กนั่นเองครับผม
นี่เล่นอะไรเนี่ย
โอ้ อ๋อ
โอ้โหนะ คือโดนนี่ก็เด็ด
วันนี้ต้องมีมาหลอกล่อน้องๆหน่อย
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆเนี่ยเขาบอกว่าน้องๆกลุ่มนี้เป็นน้องๆจิตรกร
ครับผม
อุ้ยนี่แสดงว่าจิตรกรนี่คือ
วาดรูป
วาดรูปเก่งเลย
พูดถึงประสบการณ์การวาดรูปหรือว่าวิชาศิลปะของพี่กินพี่บอลดีกว่า
นี่วาดประจำ
ครับ
วาดรูปอะไร
ตื่นตอนเช้าวิ่งไปโรงเรียนไปถึงปุ๊บวิ่งไปกองทรายก่อน
ครับ
เห็นทรายแล้วทำทรายเรียบๆแล้วก็นั่งวาดพระอาทิตย์
ครับ อืม
ภูเขาแล้วก็นกเด็กทุกคนต้องวาดพระอาทิตย์ภูเขาแล้วก็นกจริงไหมจริงไหมจริงไหม
อ๋อ ใช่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 ถามพี่บอลก่อนว่าวาดรูปเก่งไหม
ไม่ค่อยถนัด ไม่เก่งฮะถือว่าพอวาดได้ถ้าเอารูปเนี้ยมาเทียบกับเนี้ยพอแกะได้แต่ถ้าเป็นจินตนาการเนี่ย
เป็นภาพไหมเป็นรูปไหมเป็นรูปไหม
เป็นรูปอยู่
เป็นรูปอยู่นะ
แต่จริงๆแล้วนะพูดตอนเด็กเลยไม่อันนี้ไม่ใช่ดราม่าวาดรูปที่แบบว่า
พี่โก้
ตัวเองรู้สึกว่าวาดแล้วประทับใจ
ครับ
มันมีแต่จินตนาการและมีแต่ในวาด รูปวาดก็คือ
อืม
รูปครอบครัวและรูปบ้านรูปบ้านอย่างนี้มาอย่างนี้มีจั่วแล้วก็มีพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวคือเด็กๆต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่ตีกันทุกวัน
ครับ
ทะเลาะเบาะแว้งให้ลูกเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผู้ปกครองแต่ว่า
ครับ
ชีวิตของหนูเติบโตมาอย่างนั้น
ครับ
แล้วเวลาวาดรูปเนี่ยก็จะชอบวาดรูปแบบว่าคือข้างบ้านเนี่ย
ครับ
เขาแบบเขามีความสุขกันอะตกเย็นมาพ่อแม่ลูกกินข้าวกันคุยกันคิกคักคิกคัก
อ๋อ ครับ
แต่บ้านเรานี่พ่อยาแม่พ่ออย่าตีแม่แม่หนีไป
เออ
อ่า
เอี๊ยะเขานี่อะไรเงี้ย
โอ้ยชีวิตแบบว่า
ชีวิตเป็นอย่างนี้หมายความว่า
ค่อนข้างดุเดือด
ถูกต้องเวลา
ครับ
ดุเดือด
รูปภาพที่เราอยู่ในความคิดหรือว่าในความฝันเราก็
อืม
อ่าฮะ
คือเป็นรูปครอบครัวที่สมบูรณ์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ไม่ใช่ดราม่านะนี่
อืม ครับ
โอ้ยแต่นี่เรื่องราวมันผ่านมาตั้ง100 กว่าปีแล้วนะ
โอ๊ย
โอ้โห
นี่แหละ
โอ้
นะครับ
โหนานไป
อ่ะอย่างนั้นเอง
วันนี้นะน้องๆจิตรกรของเราพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วอ่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องๆทีมจิตรกร
ถ้าพร้อมแล้ว
จิตรกร
แหม่
น้อย
วันนี้เด็กๆที่เข้ามาร่วมรายการของเรานี้ต้องบอกเลยนะครับว่าจินตนาการล้ำเลิศจริงๆ เพราะเป็นน้องๆทีมจิตรกร แต่จินตนาการจะไปไกลถึงขนาดไหน เราไปทำความรู้จักน้องๆกันเลยครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เอาละ โอ้ย นี่
โอ้
นี่เลยนี่เลยจิตรกรน้อย
นี่ ถือผลงานติดตัวมาด้วย
นี่
มาแนะนำแต่ละคนดีกว่า
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
คนแรกเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิตติพัฒน์วงศ์โสภาชื่อเล่นน้องอัฟฟานอายุ6 ขวบอยู่โรงเรียนสมภานุสรณ์ชั้นป.1/1 ครับสามารถพิเศษเดินแบบถ่ายแบบเทควันโดฟุตบอล
มา
ขอบคุณ
โอ้โห
เป็นชุดเลย
ครับ
มาเป็นชุดเลย
ตับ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 เลย
ความสามารถพิเศษอย่างนี้ไม่ปรบมือไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว คนต่อไปครับ
ต่อไปครับผม
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายอาชิตะอัมนีชื่อเล่นนะครับอายุ5 ขวบครับ เรียนอยู่โรงเรียนจีนครับ
โอ้น้องธันวา5 ขวบ
ความสามารถพิเศษเตะบอล
เตะบอล
เทควันโด
เทควันโด
เทควันโดเตะบอลเทควันโด
โอเค
คนต่อไปครับ
คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องเอ๋ยเด็กหญิงอรัชพรแก้วมิมลค่ะ
อายุกี่ขวบครับ
ครับ
3 ขวบค่ะ
3 ขว
3 ขวบโอ้
บ 3 ขวบเป็นจิตรกรน้อยแล้วนะครับ
เด็ก ดูผลงาน
คนต่อมาค่ะ
คนต่อไป
ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องชื่อแตมค่ะ หนูอยู่โรงเรียนเอกบุรพาค่ะ หนู5 ขวบค่ะ หนูมีความสามารถพิเศษ หนูทำสะพานได้
ทำสะพานได้
ทำสะพานได้ สะพานข้ามแม่น้ำใช่ไหม
สะพานโค้ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิสุดาสุภาพชื่อเล่นน้องกระตังค่ะ อยู่ชั้นอ.3/1 ค่ะ
คนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายกิตินีรอดไฟ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อต้นกล้า
เกือบคิดไม่ออกแล้ว
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
6
อ๋อ
6 ขวบเอาละวันนี้มีอะไรมาโชว์ด้วยโอ้
6 ขวบ
ขอดูรูปหน่อยขอดูรูปหน่อย
ขอดูรูปหน่อยวาดเองใช่ไหมครับ เก่งจังเลยเนี่ยอ่ะดูรูปแรกก่อนอาฟานวาดรูปอะไรครับ
คนแรกเลยครับคนแรกเลย
สัตว์ป่าครับ
ซันต้า
แซนต้า
ทำไมถึงวาดรูปนี้เอ่ย
เด็กด่า
นึกได้
ไม่น่าถามเลยพี่
ก็ใช่นะครับพี่คิน ถ้านึกไม่ได้จะวาดได้ไงล่ะครับแหม เราไปดูหน้าพี่คินกันหน่อยดีกว่าครับ
ต่อมา
ธันวา
ธันวาครับผม
รูปอะไรครับ
บ้านค่ะ
เป็นยังไงบ้านเป็นยังไงทำไมบ้านเป็นสีหลังคาสีส้มอะครับ
ชอบสีส้มค่ะ
อ๋อชอบสีส้มก็เลยอยากมีบ้านหลังคาสีส้มนะครับ
เอ้ย
โอ้โหนี่แผ่นใหญ่มากคนนี้
รูปอะไรอะสวยจังเลยเป็นเมฆกำลังฝนตกใช่ไหมฝนตกใช่ไหมใช่ไหมคะไม่ข้างนอกกับฝนตกใช่ไหมลูก
ดูจากหน้าตาน้องเหมือนจะงงว่าใช่รูปตัวเองหรือเปล่านี้พี่โกะเล่นตอบแทนหมดเลย
นะคะอ่ะต่อมา
คนนี้วาดสวย
ค่ะ
โอ้อันนี้วาดเองหรือเปล่าคะวาดเองนะคะต่อมาน้องกระตังอันนี้รูปอะไรลูก นางฟ้าป่ะหรือเจ้าหญิง
นางฟ้า
นางฟ้า นี่
นี่
นี่ดูน้องต้นกล้าดีกว่าน้องต้นกล้านี่ลายเส้นจะแบบคมชัดและเป็นสัดเป็นส่วนน้องต้นกล้าครับชื่อรูปอันนี้ชื่อว่าอะไรลูก
บ้าน
บ้านชื่อสั้นๆเลยชื่อรูปนี้คือบ้าน
บ้านอยู่นี่บ้านอยู่
ความหมายน่ารักชื่อรูปอะไร
บ้าน
ทีมนี้เนี่ยนะไม่ห่วงด่านใดเลยนะเดี๋ยวไปด่านวาดรูปนี้ต้องแบบโอ้โห
โอ้
ด่านวาดรูปนี้
พูดถึงก็อยากเล่นเกมพอดีเลยไปกันเกมแรกเลยด้วยกัน
ครับผม
เกมนี้มันชื่อว่า
เงาปริศนา
ช่วงนี้เงาปริศนา
ครับผม
นะครับผมกติกาฟังพี่บอลเลยครับ
กติกาง่ายๆนะครับให้น้องๆตอบเงาที่เห็นว่าเป็นเงาอะไรถ้าตอบถูกรับไปเลยใบปริศนา
ครับผมเงาที่เห็นเป็นเงาของอะไรน้องๆเคยเล่นเงากันบ้างไหมหรือว่าพอจะเดาออกไหมว่าเงาที่เห็นมันน่าจะเป็นเงาของอะไรถ้าพร้อมแล้ว เงาปริศนามาเลย
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะน้องเอ๋ยอะไรนะขอฟังน้องเอ๋ย
ขอเดี๋ยว
อะไรคะอะไรคะ
วิจาร
วิจาร
ไม่ใช่
อะไรนะเอ๋ย
น้องเอ๋ยคืออะไรคะ
อะไรครับอะไรครับน้องเอ๋ย
เครื่องปั่น
นี่ไงนี่ไงง่ายมากเลยเครื่องปั่นจักรยาน
ใช่ เราไปออกกำลังกายก็ปั่นจักรยานไง
เหมือนช็อตกันเป็นแบบเป็นประจำทำไมถึงคิดว่าเป็นเครื่องปั่นครับตรงไหนตรงไหน
ไหนไหนมาชี้เลย
ตรงไหนธันวามาดู
ธันวามา
มาดู มาดูแล้วเอาฟังก็ได้เอา
ฟังก็ได้ฟังมาดูตรงไหนครับทำไมถึงเป็นเครื่องปั่นครับอันนี้
ดูตรงนี้
ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไร
ที่กัน
ที่กันอันนี้ที่ปั่น
โอเคโอเคมา
เครื่องปั่นและคำตอบของเราต้องการคำตอบเดียว
ครับ
เงาที่เห็นคือเงาของเครื่องปั่นนะครับตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเครื่องปั่นจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่และเครื่องปั่นเป็นคำตอบที่
ใช่ไหมถูกไหมไม่ได้ยินเลย
ถูกไหมถูก ถูกไหม
ถูกไหมถูกไหม
เครื่องปั่น
ถูกไหม
เป็ คำตอบที่
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เครื่องปั่นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ สีหวานเลย
สีหวานแจ๋วเลย
แล้วเวลาเราปั่นถามน้องๆหน่อยว่าสมมุติเราเสียบไฟปุ๊บเนี่ยเราปั่นอ่ะถือนี่
ครับ ได้ครับ
เราเอามือเข้าไปจุ่มได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได
โอ้ยอันต้รายมากเลยนะไม่ได้นะเราจะทำน้ำปั่นผลไม้นะให้คุณแม่อยู่กับพวกเรานะให้
อันตรายนะลูก
ใช่ครับ
คุณแม่เป็นคนปั่นให้นะดังเนาะ
เอาละครับน้องๆตอบถูกเรียบร้อยแล้วครับพี่คิน
ครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นตอบถูกแบบนี้ได้ไปเลยคำใบ้ปริศนา
มาเล ย
โอ้โหคนนี้ครับมาจากไหนครับผมคนนี้
โอ้ย สวยมากเลยคนนี้
ใครครับผม
ชื่ออะไรคะ น้องน้ำอิงค่ะ
ครับผม
น้ำอิงจากห้องพิธีกร
อิง
อ๋อ
ตอนนี้กำลัง
อ๋อ
พิธีกร
ปั้นให้เป็นพิธีกร
เอาละครับผม
เอาละมา
และคำใบ้แรกของเรานะครับผมจะเป็นอะไร
ครับผม
1 2 3
เครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้าน
ประจำบ้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้าน
หรือจะเป็นเครื่องปั่น
หรือจะเป็น หรือเปล่า
โอ้ย
มันคืออะไร
ไม่รู้มันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้าน
เครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้านมีอะไรบ้างคิดไว้ก่อนคิดไว้ก่อน
ในบ้านเรามีอะไรบ้างคิดไว้ก่อนนะ
พัดลม
อะไรนะ
พัดลม
พัดลมหรือเปล่าหม้อหุงข้าวหรือเปล่าเอ้ยเป็นไปได้หมดเลยนะ
ของปริศนาของเราวันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่คำใบ้ปริศนาคำแรกก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าประจำบ้าน
ใช่นะครับผม ใช่แล้วครับ
ต้องคิดแล้วต้องนั่งคิดแล้วว่าอะไรที่ไม่ใช้ไฟฟ้าบ้างพัดลมใช่ไหม
ก็ใช่นะก็ใช่นะ
ก็ใช่นะ
ตู้เย็นใช่ไหม
ก็ใช่นะ
เครื่องปั่น
ก็ใช่เตารีด
เครื่องดูดฝุ่น
ก็ใช่
เตารีด
ใช่
ใช
โทร่ทัศน์
ใช่
โอ้ใช้
ก็ใช่นะ
เยอะมากเลยนะ
โต๊ะนวด
ก็ใช่นะ
เอาแล้ว
เอาละเตาแก๊ส
ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไฟฟ้า
ไม่ใช่
อันนั้นเป็นที่ผลิตไฟ
ครับผม
ไม่ทำข้าวพี่กินอย่าพักเหวที่ครับผม
ครับผม
ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะต้องมีคำใบ้เพิ่ม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ
เล่นเกมเพื่อหาคำใบ้เพิ่มต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรมันคือคำปริศนาช่วงหน้ากลับมาครับกับรายการจับเด็กใส่กระด้ง
จับเด็กใส่กระด้ ง
โอ้โห นี่แค่เริ่มต้นรายการมาต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นแทนเด็กๆเลยนะครับเนี่ย พักให้หายใจให้คล่องๆกันก่อน แล้วช่วงหน้าเนี่ยกลับมาตะลุยภารกิจปริศนาที่เราเตรียมไว้ให้ในจับเด็กใส่กระด้งครับ